อย่าเฉียดมาได้ไหม อยู่ตรงนั้นได้ไหม อย่าแกล้งฉัน
เสียงกรี๊ดดังกระหน่ำแถมแฟนๆต่างออกปากชื่นชมว่าน่ารักมากถึงมากที่สุดสำหรับทีเซอร์ของละครปัญญาชนก้นครัวที่ปล่อยออกมาเป็นตัวที่สองแล้วล่ะค่ะโดยเฉพาะพระเอกหมากปริญกับนางเอกคิมเบอร์ลี่ที่ตอนนี้ไปไหนมาไหนก็ยิ้มหน้าบานไม่หุบกับกระแสความแรงของละครตั้งแต่ยังไม่ลงจองานนี้เลยมาขอขอบคุณทุกคนที่ตามเชียร์แถมยังมีข่าวดีมาฝากแฟนๆละครเรื่องแรกของผู้จัดคนสวยพี่แอนทองประสมก่อนจะไปหากระจายในตอนแรกของละครปัญญาชนก้นครัววันศุกร์นี้กันด้วยค่ะ
ก็คือไปร่วมสนุกกันใน Facebook นะครับทองเอนเตอร์เทนเมนต์ครับผมแล้วก็ไปเล่นเกมในนั้น
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะเป็นและถ้าใครเป็นผู้โชคดีก็รับเสื้อยืดไปเลยครับผม
ใช่ค่ะ
ของปัญญาชนก้นครัว หลายคนได้ดูแล้วแล้วก็มาบอกว่าเฮ้ยน่ารักดีน่ารักดีครับผมน้องเออส่วนใหญ่เขาจะชมน้องคิมนะ
ใช่ อืม
โอ้โหน่ารักมาก
อยากดูมากเลยค่ะ
น้องคิมเนี่ยหลุดมาก เออก็ก็
<laughs> พี่หมากก็หลุดมาก
นั่นแหละ
เป็นเรื่องแรกของพี่แอนด้วยใช่ไหมคะทุกคนก็คิมเชื่อว่าทุกคนก็คงอยากดูกันแล้วแค่นี้แล้วก็เป็นเรื่องราวที่สนุกจริงๆค่ะมีทั้งสาระหัวเราะมีทุกอย่างครบรสจริงๆค่ะ
ใช่ ใช่ ก็ยังไงก็ขอบคุณครับแฟนๆละครของช่องสามแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับของเราทั้งสองคนด้วยนะครับที่ติดตามผลงานนะครับผม
ใช่ค่ะ